สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ หลังจากที่เรา
เขากลัวไม่ได้แข่งอะดิ
เสียเวลามา จากการนับเหรียญครับ ตอนนี้เรามี เครื่องแยกเหรียญครับ นะครับนี่ครับ
ซ้อมก่อนพรุ่งนี้เขาไม่ได้ซ้อมพรุ่งนี้เขา
นี่ครับใส่เหรียญเข้าไป
เหลือแล้วแข่งเลย
ก็จะนับให้เราเลยครับ เหรียญสิบบาทเหรียญห้าบาทเหรียญสองบาท
เขาให้
เหรียญหนึ่งบาท เรามีหน้าที่แค่ แค่เอาป้อนเงินไปครับ
ไม่มีเรื่องใหญ่
วางเงินไป แป๊บเดียวครับเราก็จะแยกนี่ครับใส่
เอ็น
ห้าบาท หนึ่งบาทสองสลึงอะไรนี่ครับ
คือราคาอะไรเงี้ย แต่ เขาอาจจะไม่ได้ลงมอเตอร์พีแต่อาจจะลงมอเตอร์พี ไม่รู้
ไม่ต้องเสียเวลานับครับ
เพราะว่าเขาไม่รู้ว่าเขาจะแบบลงลง
ชินโจเป็นคนให้ซื้อครับ